เนื้อหาหลังจากนี้จะมีการพูดถึงเนื้อหาของมังงะและอนิเมะเรื่อง เจ็ด บาปนะครับถ้าเกิดใครเนี่ยไม่อยากจะสปอยกรุณาหลีกเลี่ยงคลิปนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับเมลิโอดัสนั้นอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเขานั้นมีความเก่งกาจและเป็นตัวเดินเรื่องหลักในเรื่อง เจ็ด บาปกันเลยทีเดียวแต่เรื่องราวและพลังต่างๆของเขานั้นมันก็มีมากเหลือเกินนะครับดังนั้นวันนี้ Anidex จะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับร่างและรูปแบบต่างๆของเมลิโอดัสตั้งแต่แรกกันครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้มาอยู่กับผมเพชรจาก Anidex อีกตามเคยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปดูร่างต่างๆในเวอร์ชั่นต่างๆนะครับของเมลิโอดัสกันที่แรกเนี่ยผมกะจะทำนะครับแค่ร่างของเมลิโอดัสที่มีร่างอะไรบ้างเท่านั้นนะครับในแต่ละรูปแบบแต่ผมนั้นอยากจะนำเสนอรูปแบบตัวละครในเวอร์ชั่นต่างๆของเมลิโอดัสที่ได้ออกมาในช่วงเวลาต่างๆให้เพื่อนๆได้รับรู้ด้วยครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขอบอกกันไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นการรวบรวมข้อมูลจากทางเราหากตกหล่นยังไงไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาดูกันนะครับว่าแต่ละร่างของเมลิโอดัสนั้นมีพลังเท่าไหร่กันเชียวตามที่มีการเปิดเผยกันมานะครับถ้าตัวไหนผมบอกค่าพลังไม่ได้แสดงว่าตัวนั้นไม่ได้มีการเปิดเผยค่าพลังออกมานั่นเองครับถ้าเกิดพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปเกี่ยวกับข้อมูลอนิเมะต่อไปนะครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ let's start it ในช่วงแรกเริ่มเดิมทีนั่นเองนะครับเรานั้นจะได้เห็นเมลิโอดัสอยู่ในร่างปกติครับแต่นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะพูดเป็นอันดับแรกครับเรานั้นอยากจะขอย้อนกันไปเมื่อ สามพัน ปีที่แล้วนะครับก่อนการเริ่มสงครามศักดิ์สิทธิ์นั่นเองครับเมลิโอดัสนั้นได้เป็นหัวหน้าของกลุ่มบัญญัติสิบประการครับซึ่งเขานั้นเนี่ยเป็นคนที่มีความค่อนข้างเหี้ยมกันมากเลยทีเดียวนะครับความเก่งกาจของเขาถูกขนานนามว่าจะเป็นราชาปีศาจองค์ต่อไปกันเลยทีเดียวการปรากฏตัวของเขานะครับมาในฐานะบุคคลที่ชั่วร้ายเป็นอย่างมากนั่นแหละครับอาวุธประจำกายของเขาก็คือดาบใหญ่ของเขานั่นเองเป็นดาบที่เรานั่นเองนะครับก็ไม่ได้เห็นความสามารถของมันสักเท่าไหร่แต่ทว่าขนาดของดาบนั้นก็มีขนาดเกือบสองเท่าของเมลิโอดัสกันเลยทีเดียวครับจนเมื่อเมลิโอดัสนั้นเจอเข้ากับอลิซาเบธมันจึงทำให้เขานั้นได้เห็นเรื่องราวการอยู่ร่วมกันของเผ่านางฟ้าและเผ่าปีศาจอย่างสงบสุขครับจนในที่สุดแล้วเมลิโอดัสก็ได้เข้าร่วมกับกลุ่มสติกมาพร้อมกับการช่วยเหลืออลิซาเบธในการปกป้องเผ่านางฟ้าเผ่ามนุษย์รวมถึงเผ่าภูตนะครับซึ่งเขาเองนั้นก็คงยังจะใช้ดาบใหญ่เช่นเดิมในการต่อสู้อยู่จนในที่สุดแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ได้จบลงทั้งคู่จึงได้ถูกสาปจากราชาปีศาจและองค์เทพสูงสุดซึ่งทำให้ทั้งสองคนนะครับวนเวียนมาเจอกันนับร้อยครั้งและจบลงด้วยการตายของอลิซาเบธเสมอมาครับในเวลาต่อมานะครับเมลิโอดัสได้ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งที่ดราน่าฟอร์ครับโดยเขานั้นเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของที่นั่นแต่ทว่าการตายของลิสนั้นก็ได้มาถึงและเมลิโอดัสนะครับก็ได้เผลอทำลายอาณาจักรดาน่าฟอร์ไปจนในที่สุดแล้วเขาก็ได้กลายมาเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ของเลโอเนตและเราก็ได้พบเห็นกับเมลิโอดัสในร่างปัจจุบันในตอนแรกเริ่มนั่นเองครับเมลิโอดัสในร่างปกตินะครับมีระดับพลังอยู่ที่ สามพั พันสามร้อยเจ็ดสิบ โดยแบ่งออกเป็นพลังด้านเวทมนต์ สี่ร้อย พลังด้านกายภาพ หกร้อยเก้าสิบ และพลังด้านจิตวิญญาณนะครับ สองพันสิบ กันเลยทีเดียว ร่างต้นนี้นะครับถือว่าเป็นร่างพื้นฐานทั่วไปของเมลิโอดัสและปรากฏตัวครั้งแรกเนี่ยในอนิเมะตอนแรกกันเลยทีเดียว ซึ่งมันนั้นก็ดูเหมือนจะเป็นชายธรรมดานะครับแต่ว่าเขานั้นได้พกกุญแจโลงศพแห่งความมืดนิรันดร์นี้ไปด้วยทุกที่ครับอย่างที่เราจะได้เห็นกันว่ามันจะเป็นดาบที่หักนั่นเองเขานะครับเปิดตัวโดยการต่อสู้กับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาชิงตัวอลิซาเบธครับเรียกได้ว่าเปิดตัวได้เท่กันมากเลยทีเดียว นอกจากพลังการต่อสู้ทางกายภาพแล้วนะครับเขายังสามารถใช้ท่า Full Counter ที่เป็นพลังต้นตำรับของเขาเองได้อีกด้วย ที่เขานั้นสามารถสะท้อนการโจมตีไปได้นั่นเองครับ
Seven deadly sins, the sin of wrath, the dragon Meliodas!
ร่างต่อไปร่างอักขระปีศาจครับในร่างอักขระปีศาจนี้นะครับคือร่างของเมลิโอดัสโดยปกตินี่แหละครับแต่มีสัญลักษณ์ปีศาจสีดำบนบริเวณหน้าผากนะครับระดับพลังในร่างนี้อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย ครับซึ่งอาจจะถือว่าสูงมากกันเลยทีเดียวโดยร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในอนิเมะให้เราเห็นแวบๆนะครับในช่วงตอนที่เมลิโอดัสสลบไประหว่างการเดินทางไปหาบันนั่นเองจนในที่สุดนะครับเขาก็ได้หมอคนนึงเข้ามารักษาแต่หมอคนนั้นนะครับกลับเอายาพิษให้กับเมลิโอดัสกินการแย่งชิงกุญแจโลงศพแห่งความมืดนิรันดร์นั่นเองนะครับเมลิโอดัสก็ได้แสดงออกให้เห็นถึงแรงกดดันอันมหาศาลจากพลังปีศาจของเขาแต่ถ้าเราอยากจะเห็นร่างนี้และพลังที่ชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะครับก็คงจะต้องไปดูในซีซั่นที่หนึ่งตอนที่สิบเอ็ดนะครับร่างนี้ถูกใช้สู้กับบันในการประลองฝีมือเพื่อชิงอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของไดแอนครับโดยเมลิโอดัสในร่างพื้นฐานนั้นนะครับไม่สามารถต่อสู้กับบันได้จึงได้ใช้ร่างอัคระปีศาจนะครับและสามารถเอาชนะบันมาได้นั่นเองเนื่องจากว่าพื้นฐานแล้วเนี่ยบันสามารถช่วงชิงพลังและความเร็วของผู้อื่นมาได้แต่เมลิโอดัสนะครับเขาก็ได้ใช้ร่างนี้และการต่อยของเขาเพียงไม่กี่หมัดอย่างรวดเร็วจนเรามองไม่ทันนั้นมันก็ทำให้บันหน้าหงายกระเด็นปลิวไปเลยทีเดียวโดยส่วนตัวนะครับผมชอบฉากเปิดตัวของร่างนี้เป็นอย่างมากครับมันแสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมของเมลิโอดัสที่แฝงอยู่แต่ทั้งนี้เองก็ยังพอมีสติอยู่นั่นเองซึ่งพอหลังจากจบการต่อสู้ครั้งนี้นะครับมันจึงทำให้บันและคิงนั้นเริ่มระคะระแคงใจกับตัวตนที่แท้จริงของเมลิโอดัสครับและเหตุการณ์ต่อจากนี้มันจะทำให้เมลิโอดัสนั้นกลายเป็นร่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิมอีกเท่าตัวหนึ่งนั่นคือร่างเบอร์เซิร์คครับร่างเบอร์เซิร์คของเมลิโอดัสนั้นนะครับเป็นร่างที่เมลิโอดัสมีอักขระของปีศาจเนี่ยลามไปทั่วทั้งตัวกันเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่บริเวณลำตัวขานะครับใบหน้าเอยหรือแม้กระทั่งลามไปที่แขนจนสามารถทำให้มือนั้นนะครับมีออร่าสีดำปกคลุมเป็นสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับปีกใช้ในการบินได้อีกด้วยครับระดับพลังของร่างนี้นะครับกระโดดพุ่งขึ้นไปอยู่ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย กันเลยทีเดียวโดยครั้งแรกที่ปลดปล่อยร่างนี้อยู่ในอนิเมะซีซั่นที่หนึ่งนะครับตอนที่สิบสองเมลิโอดัสนั้นนะครับถูกเวโรนิก้าพี่สาวของอลิซาเบธร่ายมนต์ขังเมลิโอดัสไว้ในสร้อยอัญมณีผนึกของเผ่านางฟ้านั่นเองครับที่จะสามารถผนึกพวกที่มีพลังปีศาจไว้ได้ทั้งนี้เองนะครับมันก็เป็นข้อยืนยันที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าเมลิโอดัสนั้นเป็นเผ่าปีศาจในขณะนั้นเริ่มมีการระคะระคายเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วเมื่อเมลิโอดัสนะครับถูกขังไว้จึงไม่สามารถออกมาได้ครับแต่ด้วยเสียงขอความช่วยเหลือของอลิซาเบธเองมันจึงทำให้เมลิโอดัสนั้นระเบิดพลังออกมาและสร้อยคอที่ขังเมลิโอดัสไว้ก็แตกออกครับซึ่งในร่างนี้เองนะครับเมลิโอดัสค่อนข้างจะโดนตัดขาดทางด้านอารมณ์ออกไปเลยทีเดียวดูเหมือนว่าเขานั้นนะครับจะต้องต่อสู้ตามสัญชาตญาณดิบของเขาโดยเมื่อเขาหลุดออกมาจากสร้อยอัญมณีแล้วเขาก็ได้พุ่งไปหาเฮลเบรมในทันที ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเขาก็ไม่ได้ทำให้อลิซาเบธนั้นบาดเจ็บกันเลยทีเดียว การโจมตีที่บ้าคลั่งของเขานั้นนะครับได้ถาโถมใส่เฮลเบรมอย่างหนักหน่วง ถึงแม้เมลิโอดัสนั้นจะดูใช้พลังความมืดมากมายนะครับแต่เขานั้นก็ยังใช้การโจมตีทางกายภาพเป็นหลักครับที่ห่อหุ้มไปด้วยพลังของความมืดอีกทีหนึ่งเข้าโจมตีต้อนเฮลเบรมจนอยู่หมัดกันเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ด้วยการรวบรวมพลังของคนอื่นจากเฮลเบรมนะครับมันจึงทำให้เมลิโอดัสนั้นเสียเปรียบจนไดแอนนะครับที่ได้กีเดียนเนี่ยก็รู้สึกโมโหนะครับแล้วก็ได้ใช้พลังของเธอจบสถานการณ์ทุกอย่างลงไปนับว่าเป็นอีกร่างหนึ่งที่มีพลังความน่ากลัวในระดับหนึ่งนะครับกับความดิบของพี่แก
Your magical power is increasing. Completed your transformation yet, doesn't it?
ต่อไปเป็นร่างปกตินะครับหลังจากได้รับพลังคืนจากเผ่าดรูอิดนั่นเองครับในร่างนี้นะครับผมเมลิโอดัสได้รับพลังคืนหลังจากที่ถูกเมอร์ลินขโมยพลังไปนั่นเองครับเมอร์ลินได้ดึงพลังของเมลิโอดัสราวๆประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ออกมาและเมอร์ลินนะครับก็ได้เอาพลังไปฝากไว้ที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเผ่าดรูอิดนะครับอย่างสถานที่ที่มีชื่อว่าอิสตานะครับโดยหลังจากเมลิโอดัสได้รับพลังคืนแล้วนะครับในร่างนี้เมลิโอดัสมีพลังสูงขึ้นถึง สามหมื่นสองพันห้าร้อย กันเลยทีเดียวโดยการต่อสู้ในการเปิดตัวของร่างนี้ก็คือพอเมื่อเมลิโอดัสได้รับพลังคืนมาเมลิโอดัสนะครับก็ขอให้เมอร์ลินวาร์ปตัวเองไปหาบัญญัติสิบประการและได้ต่อสู้กับกาลันจนหมอบกันไปเลยทีเดียวพร้อมกับการประกาศสงครามกับเหล่าบัญญัติสิบประการโดยปรากฏอยู่ในอนิเมะซีซั่นสองตอนที่สิบเอ็ดนะครับผมร่างนี้เองนะครับพลังของเมลิโอดัสนั้นดูเหมือนจะมากขึ้นก็จริงแต่ทว่าสไตล์การต่อสู้ของเขาก็ยังคงเดิมครับเขาต่อสู้ด้วยอาวุธศักดิ์สิทธิ์ลอสเวนหลังจากที่ดาบของลิชหักไปนั่นเองครับและการใช้การโจมตีทางกายภาพแบบเดิมเลยนะครับผมเป็นการต่อสู้หลักของเขาซึ่งการที่เมลิโอดัสนะครับได้รับพลังคืนมานั้นเขาจะต้องก้าวข้ามความเจ็บปวดในการเสียคนรักแต่เมลิโอดัสนะครับก็ไม่สามารถก้าวข้ามไปได้เขาจึงทำใจที่จะยอมรับมันและก็ตั้งเป้าหมายว่าเขาจะไม่ให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกเท่านั้นเองครับ ร่างต่อไปร่างอัคราปีศาจหลังจากได้รับพลังคืนมาแล้วครับคือไอ้เจ้าร่างเนี้ยเนี่ยมันเป็นร่างที่เมโลดัสนะครับได้รับพลังคืนมาแล้วก็เปิดใช้สัญลักษณ์ปีศาจที่หน้าผากนั่นเองครับร่างนี้นั้นถูกปรากฏขึ้นมาในอนิเมะซีซั่นที่สองตอนที่สิบเก้าระดับพลังของเขานั้นเพิ่มขึ้นสูงถึง ห้าหมื่นหกพัน กันเลยทีเดียวการต่อสู้ที่ทำให้เมโลดัสนะครับขยับขยายในการใช้ร่างนี้คือการที่เมโลดัสจะต้องต่อสู้กับบัญญัติสิบประการคนเดียวนะครับหรือเรียกว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นการต่อสู้รุมของพวกบัญญัติสิบประการนั่นเองครับโดยที่มีเมลิโอดัสนะครับเป็นคนรับมือเพียงคนเดียวในช่วงนั้นนะครับเราจะได้เห็นการเปิดพลังขั้นสูงของเมลิโอดัสกันเลยทีเดียวนะครับในตอนแรกที่เขานั้นยังไม่ได้ใช้อักขระแห่งความมืดเขานั้นแทบจะไม่สามารถต่อกรกับบัญญัติสิบประการหมู่นั้นได้เลยนะครับในช่วงนั้นเขายังมีสติครบครับแต่เมื่อเปิดโหมดนี้แล้วมันจึงทำให้เมลิโอดัสนั้นเก่งขึ้นเกือบเท่าตัวกันเลยทีเดียวแต่ทว่าการรุมกันของพวกสิบบัญญัติมันก็ทำให้เมลิโอดัสไม่สามารถต่อกรกับสิบบัญญัติได้จนตายไปเลยแหละครับขอเพิ่มเติมนะครับในตอนที่เมลิโอดัสเปิดร่างนี้นั่นเองนะครับมันทำให้เซลดิสนะครับรวมถึงเอสทาราซารู้สึกเลยนะครับผมว่านี่แหละคือเมลิโอดัสที่พวกเขาใฝ่หารวมถึงได้อารมณ์เดียวกันกับเมลิโอดัสในตอนเมื่อ สามพัน ปีก่อนและเมื่อเมลิโอดัสนะครับกลับไปที่นรกเขาก็ต้องกลับไปเพื่อคืนชีพตัวเองตามคำสาปที่เทพสูงสุดสาปไว้นั่นเองครับ
やれ。
ร่างถัดมานะครับมันจะเป็นร่างเหตุการณ์เดียวกันต่อมานะครับนั่นก็คือร่างปกติหลังคืนชีพหลังจากที่เมลิโอดัสนะครับเสียชีวิตจากการต่อสู้กับบัญญัติสิบประการแล้วเนี่ยเขาได้คืนชีพขึ้นมาพร้อมกับพลังที่เพิ่มขึ้นเป็น หกหมื่น กันเลยทีเดียวนะครับเป็นร่างปกตินะทุกคนเป็นร่างปกติที่คืนชีพมาแล้วก็มีพลังถึง หกหมื่น กันเลยทีเดียวแต่เขานั้นจะต้องแลกกับนิสัยของเขานะครับที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยโดยในร่างนี้นะครับเขาได้ทำการเปิดตัวการต่อสู้ในอนิเมะเนี่ยเกิดขึ้นในซีซั่นที่สองตอนที่ยี่สิบสามนะครับเขาได้ทำการต่อสู้กับฟราวดินและเขานั้นก็ได้ใช้อักขระเล็กๆน้อยๆบริเวณใบหน้าเขาอีกด้วยครับซึ่งการต่อสู้กับฟราวดินบัญญัติสิบประการนี้นะครับเขาสามารถเอาชนะฟราวดินได้ไปอย่างง่ายดายแต่ทว่านิสัยของเมลิโอดัสนั้นกลับเลือดเย็นมากขึ้นเนื่องจากว่าทุกครั้งที่เขาตื่นขึ้นมาจากการคืนชีพนะครับเขาจะแข็งแกร่งขึ้นก็จริงครับแต่ก็ต้องแลกด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ค่อยๆเลือนหายไปครับจนในที่สุดในท้ายซีซั่นแล้วเราจะได้เห็นว่าเมลิโอดัสนั้นอึดอัดและไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้เป็นอย่างมากจนร้องไห้ออกมาต่อหน้าอลิซาเบธนั่นเองครับ ในร่างถัดไปทีนี้เราจะเข้าสู่ซีซั่นสามกันแล้วนะครับร่างนี้นะครับเป็นร่างที่ถูกเรียกว่า Assault Mode นะครับผมหรือจริงๆแล้วคือร่างการใช้พลังปีศาจนั่นเองครับเป็นร่างที่เมลิโอดัสนะครับมีอักขระปีศาจเต็มหน้าผากกันเลยทีเดียวและมีความมืดปกคลุมตามแขนตามขาร่างนี้ปรากฏตัวครั้งแรกในซีซั่นสามตอนที่สิบสองนะครับโดยเมลิโอดัสนะครับได้ปลดปล่อยพลังปีศาจเพื่อออกมาจากรังไหมทมิฬซึ่งเป็นการคุมขังของเมลัสคิวล่านะครับและการที่เมลิโอดัสต้องปลดปล่อยพลังออกมาแบบนี้เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกแล้วนั่นเองครับเนื่องจากเมลัสคิวล่านั้นขู่ว่าจะฆ่าอลิซาเบธนั่นเองครับซึ่งมันนั้นทำให้เมลิโอดัสโกรธจัดเป็นอย่างมากและเมลิโอดัสจึงได้ใช้พลังปีศาจมากจนเกินไปจนทำให้เขานั้นกลายเป็นปีศาจเต็มตัวครับซึ่งคนที่ต้องต่อสู้เพื่อหยุดเมลิโอดัสก็คือเอสคานอร์ครับการต่อสู้ของทั้งคู่นั้นวงเล็บนะครับในมังงะเรียกได้ว่ามันกันมากๆแต่ในอนิเมะนะครับเผาซะฉากนี้นะครับขาดความศักดิ์สิทธิ์ความมันกันไปเลยทีเดียวจนสุดท้ายแล้วนะครับเอสคานอร์ก็สามารถหยุดเมลิโอดัสไว้ได้ด้วยพลังของ The One นั่นเองครับในร่างนี้เมลิโอดัสนั้นถูกกลืนกินความรู้สึกชั่วดีไปหมดสิ้นเหลือไว้แต่เพียงการที่เขานะครับอยากจะทำสิ่งที่เขาอยากทำเท่านั้นเขาจะต้องได้ในสิ่งที่เขาอยากทำเหมือนเมื่อ สามพัน ปีก่อนนั่นเองครับในร่างนี้เมลิโอดัสมีพลังอยู่ที่ราวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน กันเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ต้องยอมรับแหละครับว่าในซีซั่นสามเราอาจจะได้เห็นร่างนี้ยาวๆจนไปถึงการกลืนกินบัญญัติในการจบซีซั่นสามกันเลยทีเดียวแถมการที่เขานะครับบุกเข้าไปหาเซลดิสมันก็ทำให้เรารู้ว่านี่แหละคือเมลิโอดัสเมื่อ สามพัน ปีก่อนความแข็งแกร่งในระดับนี้ของเขามันสามารถตบหลายตัวละครให้ร่วงได้เหมือนกันครับซึ่งถ้าเกิดเอสคานอร์นั้นไม่ได้ใช้ร่าง The One มันก็อาจจะทำให้การต่อสู้ของทั้งคู่นั้นสูสีแล้วก็เดือดยิ่งกว่านี้และเอสคานอร์อาจจะไม่สามารถชนะเมลิโอดัสในร่างนี้ได้นั่นเองครับ
は通じていますって？
さあ、おこ。
ましい。俺はメリオ。
ร่างต่อไปก็คือร่างของเมลิโอดัสนะครับที่ถูกราชาปีศาจนั้นเข้าควบคุมร่างของตัวเองร่างนี้เป็นร่างที่มีปรากฏอยู่ในมังงะนะครับพลังแทบทุกด้านของเขาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีใครสามารถต้านทานเขาได้เลยร่างนี้เป็นร่างที่เขาดูเป็นผู้ใหญ่มากที่สุดนะครับกว่าทุกๆ ครั้งนั่นเองดูเป็นลักษณะของกึ่งเทพมากกว่าจะเป็นร่างของราชาปีศาจนะครับในร่างนี้เองนะครับขออธิบายเพิ่มเติมราชาปีศาจนะครับได้เข้ามาใช้ร่างของเมลิโอดัสนะครับโดยเขานั้นเป็นชายผมยาวและมีอักขระอยู่ตามตัวแต่ทว่ารอยสักรูปปากของมังกรนั้นก็ยังติดประจำตัวอยู่ที่เมลิโอดัสไม่ได้หายไปไหนนะครับตรงนี้ไม่ได้มีการบอกค่าพลังไว้แต่ร่างนี้นะครับก็คือร่างจำแลงของราชาปีศาจที่จริงๆแล้วนะครับราชาปีศาจอาจจะมีพลังสูงๆราวๆนี้หรือมากกว่านะครับซึ่งหลายที่นะครับก็ได้คาดเดาออกไปนะครับผมว่าค่าพลังของเขาน่าจะอยู่ที่ ห้าแสน ถึง หกแสน กันเลยทีเดียวตรงนี้ถึงแม้ว่ากลุ่มเจ็ดบาปจะช่วยกันโจมตีก็ไม่สามารถเอาชนะเขาได้เลยจนในที่สุดแล้วนะครับการมาถึงของบันที่ power up แล้วนะครับมันก็ทำให้สถานการณ์ทุกอย่างเริ่มจะคลี่คลายลงไปครับความสามารถของเขานะครับเรียกได้ว่าสามารถใช้มนต์ปีศาจในระดับสูงที่สามารถทำลายล้างทวีปเป็นทวีปได้กันเลยทีเดียวนะครับรวมถึงพลังโจมตีพลังการป้องกันทางกายภาพทุกอย่าง perfect กันหมดเลยทีเดียวร่างนี้ก็ได้ขับไล่ราชาปีศาจออกไปนะครับพร้อมๆกับการต่อสู้ของพวกเจ็ดบาปและการต่อสู้ทางจิตใจของเมลิโอดัสนั่นเองครับซึ่งร่างต่อไปนะครับจะเป็นร่างสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันแล้วนะครับนั่นก็คือร่างของเมลิโอดัสที่ได้ครอบครองพลังของราชาปีศาจนะครับมันจะแตกต่างจากร่างที่แล้วสักเล็กน้อยนะเพราะว่าร่างที่แล้วเนี่ยราชาปีศาจครอบครองร่างของเมลิโอดัสแต่ทีเนี้ยเมลิโอดัสครอบครองพลังของราชาปีศาจครับและเมลิโอดัสเองก็มีตัวตนของตัวเองอยู่ด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพลังนี้นะครับมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มากในระดับเดียวกันกับราชาปีศาจหรือองค์เทพสูงสุดกันเลยทีเดียวโดยที่เขานั้นนะครับสามารถแก้ไขและลบคำสาปของตัวเองรวมถึงคำสาปของอลิซาเบธได้ทำลายมันซะสิ้นซากครับด้วยการโจมตีเพียงแค่ช็อตเดียวโดยในร่างนี้เองนะครับเมลิโอดัสนั้นมีรอยอักขระบางอย่างอยู่บริเวณที่หน้าอกพร้อมกับรอยสักรูปมังกรนะครับอยู่ที่แขนเช่นเดิมเขานั้นนะครับแข็งแกร่งมากจนสามารถต่อกรกับราชาปีศาจที่อยู่ในร่างของเซลดิสได้ที่มีระดับพลังนะครับสูงมากกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าอาจจะสูงเกือบที่สุดในเรื่องแล้วก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้เองในร่างนี้นะครับก็มีการคาดเดาไว้ว่าพลังของเขาเนี่ยน่าจะเกินอยู่ที่ เจ็ดแสน ขึ้นไปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับมันคือการที่เมลิโอดัสที่มีความแข็งแกร่งอยู่แล้วได้รับพลังของราชาปีศาจดังนั้นเขาน่าจะมีความเก่งกาจมากกว่าราชาปีศาจรุ่นก่อนแต่ใดๆแล้วนะครับการที่ราชาปีศาจใช้ร่างของเซลดิสแบบเต็มรูปแบบนะครับมันก็กลับกลายเป็นศัตรูที่เมลิโอดัสนะครับหากสู้คนเดียวแล้วจะไม่สามารถชนะได้แน่นอนนะครับเพราะถ้าหากเราจะพูดกันดีๆนะครับเราก็ต้องขอบอกว่าร่างของราชาปีศาจในเวอร์ชันเซลดิสในรูปแบบเต็มนะครับมีความเป็นไปได้ว่าเขานั้นอาจจะมีพลังสูงที่สุดในเรื่องแล้วก็เป็นไปได้ครับซึ่งเราก็อาจจะไม่ขอนับ bug ตัวหนึ่งนะครับอย่างอาร์เธอร์เพนดากอนนะครับที่เขานั้นเหมือนจะเป็น bug ตอนสุดท้ายของเรื่องที่จะเป็นลูกหลักของอาจารย์นะนะแต่เราก็จะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับเพราะว่าการตื่นของอาร์เธอร์นั้นจะสามารถทำได้เมื่อราชาปีศาจตายเท่านั้นนะเมื่อราชาปีศาจตายนะครับพิธีกรรมในการปลุกและใส่พลังของอาร์เธอร์นะครับมันจึงจะสามารถเกิดได้นั่นเองจริงๆแล้วนะครับรูปแบบของเมลิโอดัสนั้นมีอีกหลายรูปแบบหลายเวอร์ชันนะครับที่เรานั้นไม่ได้กล่าวถึงขึ้นมานักนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับจะเป็นเวอร์ชันหรือรูปแบบประกอบมากกว่าครับซึ่งมันนั้นไม่ค่อยมีอะไรให้เราพูดมากครับแต่ผมจะพูดค ร่าวๆส่วนที่เหลือนะครับก็คือร่างของเมลิโอดัสตอนที่สวมเกราะเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ในอาณาจักรเลโอเนตนั่นเองครับหรือในร่างเงาปีศาจที่โผล่มาแบบเป็นเงานะครับให้เราเห็นแวบๆกันนะครับแต่เราก็ไม่เห็นรูปร่างหน้าค่าตาของเขาอะนะรวมไปถึงจิตใจจิตวิญญาณนะครับที่เมลิโอดัสอยู่ในนรกแล้วก็ถูกกลืนกินไปของเมลิโอดัสจนกลายเป็นมังกรที่มีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์นะครับที่ตีกับบันในนรกนั่นเองนะหรือการกลับมาของจิตวิญญาณในนรกของเมลิโอดัสนั่นเองนะครับเขาก็ดูเท่มากเลยแถมถือกระดูกเป็นอาวุธด้วยนะซึ่งตรงนี้นั้นมันก็ไม่ได้มีอะไรให้เรากล่าวถึงมากมายนะครับเป็นเพียงเวอร์ชั่นแยกย่อยออกมาเท่านั้นเองผมได้อธิบายเวอร์ชั่นหลักไปทั้งหมดแล้วนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเองผมก็ต้องขอชี้แจงอีกรอบนะครับผมว่าในร่างหลังๆที่มันมีการ over scale หรือพลังมันเกินเบอร์ไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการกล่าวถึงตัวเลขพลังนะครับในเนื้อเรื่องแต่ตรงที่ผมยกมานั้นเป็นการคาดการณ์เท่านั้นครับว่าสเกลพลังมันน่าจะเป็นประมาณนี้ครับถ้าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาเพื่อพูดคุยได้นะเดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านนะครับแต่พูดคุยกันอย่างสุภาพชนนะครับแล้วก่อนจากกันนะครับผมอยากจะถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนั้นชอบร่างไหนของเมลิโอดัสมากที่สุดครับคอมเมนต์บอกเรากันไว้หน่อยนะครับเพราะว่าผมก็อยากอ่านนะว่าเพื่อนๆชอบร่างไหนของเมลิโอดัสมากที่สุดนะครับส่วนตัวแล้วผมชอบร่างตอนที่ไปสู้กับบันนั่นแหละครับรวมถึงร่างไดโนเสาร์และน่ารักดีซึ่งนี่นะครับก็คือทั้งหมดแล้วนะครับที่ผมได้เอามาฝากกันในวันนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมานะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ